ดอกทานตะวัน โอ้ ดอกทานตะวันสวยมาก โอ้โอ้โอ้แรมแรม โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ หลังจากที่ไปดู วินที่ตรงไหนที่วินเซนต์นั่งวาดภาพอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปดูหลุมฝังศพเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิปนี้สั้นๆ เราก็ไปดูในบ้านของอ่าฟินเซนต์ว่าเมื่อก่อนบ้านเขาอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนไปค่ะพี่น้องขาไป เดินไปกับข้าวนอกนานี่แหละค่ะพี่น้องขาเดินไปด้วยกัน ตอนนี้แดดก็ไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่หลังจากที่เราออกมาจากท้องทุ่งตรงโน้นนะคะ ไปเดินไปดู เนี่ยมุมนี้ก็เลี้ยวไปค่ะ ไปดูบ้านที่วินเซนต์แฟนคบอยู่เป็นยังไงค่ะพี่น้องค่ะ อืมดอกม่วงดอกไม้ โอ้ โน่นพี่บ่าวเดินไปแล้วพี่น้องค่ะพี่บ่าวเดินไปแล้วเห็นไหม โน่นพี่บ่าว เนี่ยบ้านแถวนี้อ่าที่ข้าวนกนาบอกว่าเขาทำกับอ่า อ่าในตำบลนี้เขาทำกับไอ้นั้นกับพี่น้องก็ทำกับเอ่อหินแล้วก็ เขาก็ฉาบปูนอ่ะนะบ้านเราอะทำเป็นกับอิฐนะพี่น้องแล้วก็ฉาบปูนที่นี่หินเป็นก้อนๆไปค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้อง เดินไปดูบ้านวินเซนต์กันนะคะ ไปค่ะพี่น้องเดินกันไปดูค่ะ เดินกันไปดูเรื่อยๆ <laughs> ร้อนหน้าดงหน้าแดงเนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละอักษรเขียวๆนั่นแหละในในตำบลนี้แหละ ไปซื้อน้ำสักขวดหนึ่งพี่น้องค่ะ ไป ในซูเปอร์มาร์เก็ตผลไม้ค่ะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ องุ่นนี่น่าทานนะพี่น้อง ไก่ที่ฝรั่งเศสน่ากินนะพี่น้องไก่เขาเลี้ยงแบบและวิ่งทุ่งอะไก่อะเพราะฝรั่งเศสเขาเป็นประเทศที่ใหญ่ค่ะแล้วอากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ไก่อะอร่อย ของฝรั่งสลามีฝรั่งเศสค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยน่าทานมากเลย ชอบกินสลามี เดี๋ยวตอนกลับแล้วค่อยเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่อยซื้อค่ะ สลามีฝรั่งเศสอะน่าทานค่ะ อร่อยค่ะ นี่พวกสลามี โอ้ อร่อยเลยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็เดินไปเรื่อยๆแหละ <laughs> ออกออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็ถึงเลยอีกฝั่งนึง เห็นบ้านของวินเซนต์ดัส อ๋อ <laughs> พี่บ่าวว่าบ้านแต่ไม่ใช่ ไปดูกันสาธารณะสาธารณะเล็กๆค่ะ ในสวนสาธารณะเล็กๆ เข้ามาก็เห็นรูปปั้นของฟันโคกค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเขายืนอยู่ <laughs> สวนสาธารณะ พี่น้องคะ <laughs> ในสวนสาธารณะมีลูกพลัมป่าค่ะ ตายลูกสีเหลืองดูสิพี่น้อง ซื้อถุงในซูเปอร์มาร์เก็ตพอดีเลยเมื่อกี้มันจะเอาถึงหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่ถึงแล้วเนี่ยพี่น้องข้างล่างเขาเก็บกินหมดแล้ว <laughs> ปีนขึ้นไปดีไหมพี่น้องเก่าตายแล้ว สุกหมดแล้วอ่ะ My God เต็มหมดเลยดูสิพี่น้อง <laughs> อุ้ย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 ตายดูมันร่วงที่ให้ดูใต้ต้นมันร่วง แต่ที่ลูกที่มันร่วงเราจะไปเก็บกินนะ มันสกปรกค่ะพี่น้องค่ะ บนดินนะนะหมาหมูก็เดินนะสงสัยนะ <laughs> น้องหมงน้องหมานะอู้ตายแล้วพี่น้องค่ะ มันดกขนาดนี้เลยลูกพลัมป่าค่ะ My God คงจะหวานอร่อย เดี๋ยวเก็บเก็บดูสิพี่บ่าวจะเก็บดูสักลูก โอ้ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว ลูกเฟอร์ <laughs> ได้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลองชิมดูค่ะพี่น้องลองชิมดู <laughs> อร่อยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะสีเหลืองก็อร่อย อืมเปรี้ยวหวานอะ แต่มันออกหวานอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ เสียดายนะเก็บไม่ถึงเลย อืม อร่อยค่ะ โรงแรมนี้สวยนะพี่น้องนะ รู้สึกว่านี้เขาซ่อมแซมทำใหม่หรือเปล่า แล้วก็ อ่าตอนที่เก่าๆอย่างนั้นแหละ อย่างในภาพนะที่พี่บ่าวไปยืนอยู่นะคะพี่น้องค่ะ เอาอ่าวินเซนต์มาวาดภาพโรงแรมนี้ด้วยไง นี่แหละ โรงแรมนี้แหละ แต่ตอนนี้เขาตกแต่งใหม่นะ มันนานแล้วอ่ะ นี่ไงพี่น้องเมื่อก่อนไม่ใช่โรงแรมนะ ไม่รู้เป็นอะไร แล้ววินเซนต์เขาเข้ามาวาดภาพตรงนี้ด้วยตึกนี้แหละ โรงแรมนี้แหละ ตอนนี้เป็นโรงแรม เนี่ยภาพของเขาค่ะพี่น้องขาชื่อ ชื่อภาพของเขานั่นแหละ อ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ นี่แหละ
Zo'n zo'n stadhuis.
ตำบลนี้สวยนะพี่น้องดูสิตำบลเก่าๆเนี่ย สวยสวยเนี่ยตึกรางเนี่ย สงสัยบ้านของวินเซนต์ อยู่ในซอยนั้นหรือเปล่า <laughs> เข้าไปดูสิพี่น้อง <laughs> สวยสวยเนี่ยบ้านเห็นไหมเขาทำเป็น ทำเป็นอ่า ทำเป็นก้อนหินนะเขาไม่ฉาบปูนก็สวยนะพี่น้องค่ะ แล้วของพี่น้องขานี้เลยค่ะพี่น้องขาบ้านนี้แหละที่วิน Vincent Van Gogh มาเคย <laughs> เคยมาเช่าบ้านอยู่ค่ะพี่น้องอ่าพี่บ่าวบอกว่าเช่าอยู่ห้องเล็กๆอ่าอ่าข้างหลังบ้านนี้เลยค่ะห้องที่ถูกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะวินเซนต์ไม่มีเงินอย่างที่อ่านในประวัติอะนะพี่น้องขา แล้วนี่แหละบ้านหลังนี้แหละแล้วข้างล่างเป็นร้านอาหารแล้วข้างหลังก็จะเป็นห้องเล็กๆนะพี่น้องห้องเล็กมากเลยสองห้องเขาเช่าพี่บ่าวบอกว่าห้องสำหรับ ที่ไปอ่ะ วาดรูปห้องหนึ่งห้องนอนห้องหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะพี่น้องเราเข้าไปดูกันค่ะ เห็นพี่บ่าวบอกว่าค่าเข้าดูนะ informatie information นะคะอ่าคนละสิบยูโรสองคนก็ละยี่สิบยูโรค่ะสวนค่ะพี่น้องขาหน้าบ้านที่วินเซนต์เคยมาเช่าค่ะ มีดอกก็ทำเป็นสัญลักษณ์ดอกกระตานตะวันนะเพราะวินเซนต์น่ะชอบถ่ายรูปชอบ painting อ่ะดอกตาลตะวันด้วยไงคะพี่น้องขา นี่แหละ เห็นไหมคะ เนี่ยดอกตาลตะวันเขาปลูกดอกตาลตะวันไว้ เนี่ย แล้วแล้วมีอ่าข้าว ข้าวบาเล่ด้วยเพราะว่าวินเซนต์น่ะชอบไปนั่งอยู่ในทุ่งนาแล้ว painting กับพี่น้องในทุ่งนาของเขาในทุ่งไร่ไร่ข้าวบาเล่นั่นเลยค่ะ ก็สัญลักษณ์เห็นไหมคะ สวยนะพี่น้องค่ะน่ารักนะเขาทำนะ เนี่ย เดินเข้าไปในซอยเล็กๆสงสัยว่าไปลุ้นกันว่าบ้านนี้หรือเปล่าเนี่ย บ้านวินเซนต์เนี่ย ตอนที่วินเซนต์อยู่นะพี่น้องค่ะโอ้ย ดูสิฝาผนังเขา ในตำบลของฝรั่งเศสบ้านเก่าๆคลาสสิกนะ คลาสสิกโอ้ยสงสัยบ้านนี้อะมั้ง <laughs> เนี่ยเป็นประตูเข้าไป เขาก็ตกแต่งอะนะพี่น้องตอนนี้อะนะเพราะบ้านมันนาน ว่าวินเซนต์เคยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เคยพักอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ เฮียโต ฮะ
Hij is best knap hoor, toen in, uh, in
Hier of niet?
Ja.
En waar? Welke house daar?
Weet ik niet.
อืม
Hier. Best knappe man, achttien zesenzestig. In Amsterdam.
อืม อืม
Foto.
วินเซนต์เขาก็หล่อนะพี่น้องเนี่ย มาถึงบ้านวินเซนต์แล้วค่ะเขาเคยอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องไม่รู้ว่าเขาอยู่จุดไหนเนาะ หลังบ้านนั้นแหละเมื่อกี้ร้านบ้านอ่าที่เป็นอ่า อ่าสร้างกับหินนั่นแหละเนี่ยเนี่ยหมุนรอบๆให้ดู Daar toch vroeger?
Ik weet het echt niet waar, maar hier ticket.
อืม
Niemand.
โอ้ตรงนั้นขายตั๋ว ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ ก็อยู่ตรงนี้แหละ พี่บ่าวซื้อตั๋วต้องจ่ายเงินเข้าไป เขาบอก เข้าไปประมาณ
The visit will start at the bookshop, so you have to be at two forty-five in the bookshop.
ไม่ เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเขาจะพา ไป
To find it, it's really simple, follow the paddles over this way. You'll cross the staircase on the right side and go on the first floor. So the visit is starting there at two forty-five.
ตรงนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ้านเอ่อวินเซนต์เคยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ขึ้นไปดูค่ะ ขึ้นบันไดนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ดูบ้านเขาทำกับก้อนหินนะพี่น้อง เข้าไปเนี่ย
Oh, oké, ja. Ja, is goed, thank you.
ก็บอกตรงนี้แหละพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราก็ตามคนแนะนำเขาเป็นไกด์อยู่ตรงนี้ก็พาเราเดินไปดูนี่ รูปวาดของวินเซนต์ทั้งนั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ รูปนี้แหละเมื่อกี้ที่เราไปดูในไร่อะ คลิปก่อนนะคะพี่น้อง ภาพนี้เลยอะเห็นไหมที่ Khawnorkna ค่ะพี่น้องไปกันอะ เนี่ยภาพนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนั่นวินเซนต์นั่งอยู่นะคะพี่น้อง
Ik kan hij tekent zichzelf zo.
<laughs> เขาวาดวาดนั้นก็ก็วาดรูปของตัวเขาเอง
Dat hij geloof aan.
ภาพวาดก็วาดรูปตัวเขาเองค่ะพี่น้องข้าวบาเล่ตอนที่มันแห้งอะนะเอามาจัดเป็นแจกันน่ะสวย เดินดู คงเป็นข้างบนโน้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ โน้นอะกอย น้องขาเนี่ยที่วันวินเซนต์เขาอยู่นะเขาอยู่ห้องเล็กๆกับพี่น้องห้องนอนเล็กๆแล้วก็ห้องสำหรับวาดภาพของเขาข้างบนเราได้เข้าไปเห็นเตียงของเขาแล้วก็ยังมีอ่ะ ยังมีกรอบรูปที่เขาใช้ไม่หมดอยู่บนห้องเล็กๆนั้นเขามาเช่าแบบห้องที่ถูกที่สุดอ่ะเพราะเพราะ วินเซนต์เขาจนนะคะพี่น้องเขาไม่มีเงินนะแล้วทีนี้บ้านที่เขามาเช่าเนี้ย ข้างล่างนะมันเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องเมื่อก่อนก็เป็นเขาก็หาบ้านที่มันถูกถูกที่สุดแหละพี่น้องค่ะนั่นแหละถูกถูกที่สุดแล้วทีนี้เนี่ยเราขึ้นไปบนห้องที่เขา painting เขาเขาเขาวาดรูปอ่ะนะแล้วก็ห้องที่เขานอนแต่ก็ห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะพี่น้องนั้นโอเคเราก็มาเที่ยวบ้านของวินเซนต์แล้วนะคะพี่น้องขายังไงข้าวนอกนา ข้าวนอกนาก็พาพี่น้องมาเที่ยวแล้วก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นั้นนะคะพี่น้องขามาเที่ยวบ้านของที่ของวินเซนต์ฝักก็เคยอยู่นะคะพี่น้องขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะที่มาเที่ยวกับข้าวนอกนาแล้วก็มากับพี่บ่าวขอบคุณมากค่ะพี่น้องพี่บ่าว Wil jij wat Second, you like to say something?
Mais,
อ๋อโอเค
Merci. สวัสดีครับ
ค่ะตอนนั้น Khawnorkna ขอลาไปก่อนนะคะว่าคลิปมาเยี่ยมมาบ้านมาเยี่ยมที่ <laughs> วินเซนอยู่ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะ